ข้างหน้าเนี่ยแปดสายพันธุ์ เอ่อเป็นพันธุ์ที่ผม เอามาทดลองปลูกดูว่าแต่ละพันธุ์มันจะ อร่อยไม่อร่อย บางพันธุ์ก็ไม่อร่อย บาง <laughs> พันธุ์ก็อร่อย ใช่ครับ ในส่วนของมะเขือเทศเนี่ย ปกติที่สวนจะปลูกอยู่ก็จะมีพันธุ์ Kingfisher จะเป็น ลักษณะลูกสีแดงนะครับ หวาน แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นพันธุ์อมาริสาซึ่งเป็นสีส้ม นะครับ แล้วก็พันธุ์ โซลาริโนก็จะเป็นสีแดงเหมือนกัน แต่ มันจะ หวานอมเปรี้ยวนะฮะ ปกติจะปลูกอยู่ประมาณสามสายพันธุ์ นะครับ ในส่วนของการดูแลเนี่ยก็คือว่าหลังจากที่เราย้ายก้าเนี่ยประมาณสักเดือนกว่าๆถึงสองเดือนเนี่ยจะเริ่มเก็บลูกได้ แต่การดูแลมะเขือเทศจะง่ายกว่าเมลอน ก็คือเราไม่ต้องผสมเกสรเอง แต่เราต้องเดินเข้ามาเขย่าต้นมัน เนี่ยแตะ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 อย่างเงี้ยเพื่อที่ให้เนี่ย พวกเนี้ยมันสะเทือนแล้วมันก็จะผสมเกสรกันเองครับ แต่ถ้าเราไม่เข้ามามาเขย่าเลยเนี่ยถามว่ามันติดไหมมันก็ติดแต่มันอาจจะติดน้อย ครับ ถ้าอยากให้ดกก็ต้องเข้ามาเขย่าต้นทุกวัน นะครับ อย่างอย่างอันเนี้ยเราเอามาทดลองใหม่แปดสายพันธุ์ จะมีทั้งสีส้มที่เป็นลูกกลม สี เหลือง สีแดง ลูกกลมอย่างเงี้ย หรือว่าอย่างนี้มันก็จะลักษณะทรงของผลมันก็จะต่างกัน อันนี้สียังไม่สวย แต่หวาน อันนี้สีสวย แต่ความหวานสู้อันนี้ไม่ได้ นะครับ แต่พันธุ์นี้ก็จะมีปัญหาเรื่องของ ตัวเขาเรียกว่า แคลเซียม สารอาหารเนี่ย ของแต่ละสายพันธุ์มันจะกินไม่เท่ากัน อย่างนี้ ถ้าเราให้แคลเซียมน้อย ผลมันจะเป็นตูดมันจะเป็นสีดำ เยอะนะ แต่ถ้าอย่างสมมติว่าอันนี้เราให้แคลเซียมเท่ากันเนี่ยอันนี้ไม่เป็นอันนี้เป็น นะฮะเพราะฉะนั้นบางทีมันต้องบางสายพันธุ์ไม่สามารถปลูกรวมกันได้ ครับอย่างอันนี้คือพอดีบริษัทเขาให้มา ทดลองปลูกดูเพื่อเพื่อบริษัทเนี่ยคือก่อนที่เขาจะเอาเข้ามาขายเขาจะให้เกษตรกรบางบางบางท่านเนี่ยทดลองปลูกดูก่อนว่าพันธุ์นี้เป็นยังไงทนต่อโรคไหมอยู่ในสภาพอากาศอย่างโอเค อยู่สระแก้วเป็นยังไงอยู่เชียงใหม่เป็นยังไงอยู่ทาง อีสานเป็นยังไงทางใต้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะไปพัฒนาสายพันธุ์ก่อนที่จะ เอาไอ้ตัวจริงเนี่ยเข้ามาให้ปลูกนะครับอันนี้ก็คือในอยู่ในส่วนของการ ทดลองของบริษัทเขาอยู่ ในส่วนของ Daily Farm เนี่ยจริงๆเราเริ่มต้นมาประมาณแปดปีนะครับเริ่มต้นด้วยการปลูกมะเขือไอเมลอนก่อนนะครับ เดิมเนี่ยเราปลูกลงเป็นแปลงยกแปลงขึ้นมานะครับแล้วก็ ใช้ใช้ผสมดินในแปลงนะครับแต่ทีนี้พอระยะ ผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ย เรามีปัญหาเรื่องของโรค ที่สะสมอยู่ในดินนะครับเราก็เลย เอามะเขือเทศเนี่ยเข้ามาปลูก เพื่อที่จะพักแปลงนั้นคือคล้ายๆว่าตัดวงจรโรคของของตัวเมลอนนะฮะโดยเปลี่ยนพืชเปลี่ยนชนิดของพืช แล้วก็เอามะเขือเทศเข้ามาปลูก